เลยปะ
นิ่งไว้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 
โอ้ยโดนยิงแล้วเหรอ
เขาอยู่หลังรถเขาอยู่ในรถ
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผ่านรถเลยผ่านรถเลย
ลุย
ไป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 
โอ้โหแล้ว
ไม่ได้ชนได้ไงอะในภาพหนูเห็นชนนะพี่
แล้วเลื่อนรถด้วย
หนูขอโทษได้ไหมอะหนูไม่เห็นชนนะเดี๋ยวหนูเสียเงิน
ที่เดิม
ฉีดยาให้เอาไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย shit
พี่ได้ล็อกปะน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าคนขับโดนยิงอะ
มันไม่กระโดดออกได้เลยกระโดดออกได้เลย
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ต้องหาเหลี่ยมเอาจอดที่อื่นต้องไปจอดกลางถนนนู่นน่ะ
เดี๋ยวเสียสละนี่คืออะไรเสียสละคืออะไรเสียสละอะไรอะไรความคิดอะไรเนี่ย
ไม่ได้ปิดหรอ
ไปแต่ปิดไฟนะเอาจริงๆอะ
เหมือนกันเห็นเขาบอกว่ายังไม่ได้ปิดอ่ะ
ประตูนรกเปิดแล้ว
เดี๋ยวเอานกแข่งก่อนเอานกแข่งก่อน
ประตูนรกเปิดแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวลองดูลองดู
ต้องมีอีกคันต้องหาอีกคันอีกคันคันเดียวไม่พอหรอก
ไว้กลางวงเข้ามาเราค่อยเปิด
หาทำไม่หาทำ
แวะจกปูนนะ
ทอยเมืองแตกเลยนี่หว่าแผนเนี้ย
พี่เราวิ่งไปจกปูนตรงข้างๆนี้ได้ไหม
จกไปแล้วจกไปแล้วจกไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ฮัลโหล
จะเชื่อ
โลโลโลได้ยินปะ
ได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
ได้ยิน
อันนี้จกทุกกองแล้วเหรอเช็คทุกกองแล้วเหรอ
ไม่เนี่ยแล้วก็นัดตีเขาตรงนี้แล้วเราก็อยู่ข้างในใช่ป่ะเราค่อยเดินออกมา
มานักษา
1818
แลกอยู่ใช่ปะ
43
เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย
โอ้โห
กด X ที่อย่าลืมกด X หลอดขึ้นอย่าลืมกด X
เสีย
เสีย
เอาเดี๋ยวโกเบิร์ต240โลอย่างคัน
เปิดมาเลยเปิดมาเลย
เพนเหลือ8
ออกมาคันออกมาคัน
พี่กันอะไร
เพนเหลือ8ขวดแล้วว่ะพี่ชาย
เพเหลือ4ขวด
กูไม่ได้
เป่าอะไรเป่าอะไรเป่าอะไร
กระเป๋า204
เดี๋ยวแล้วบอกก่อน
ปล่อยปืนเขาเยอะเกิน
ครับ
โดนปืนรัวเลย
เพราะว่า
38
โดนเขายิงลงไปล้มใช่ไหม
บอกแล้วหน้าเราจะจูบอยู่กับฟุตบาท
หมอผู้หญิงชุบฉัน
ตาย
โดนปืน1 0ขึ้นมาแม่งวิ่งได้แป๊บเดียวปืนอีกแล้ว
นะครับ
ไม่ประเด็นคืออะไรรู้ปะจะชุบพี่โกเว้ยจะชุบพี่โกแรงแต่ว่ากดไปปุ๊บมันเป็นเงี้ย
251ครับ
เมื่อกี้
ประตูหายไปแล้ว
สเก็ตบอร์ดมาทำไมอ่ะ
ประตูหาย
อะไรวะอะไรวะน่ะตี้
ขอโทษ
ไปนะครับ
เดี๋ยวออกมาก่อนออกมาก่อนในคันนี้ออกมาก่อนเดี๋ยวซ่อมรถใหม่ประตูหาย
ฉันเหมือไปฉี่แป๊บ
แท็กไปเก็บรถเลยแม่งไม่มีแม่ง
ว่าไง
ถ้าหนูเหม่อเดี๋ยวมาเลยได้ปะ
เดี๋ยวเผลอมีนะเก็บมีดด้วยนะ
หนูขอ5 นาที
โอเค
ทำลงมา เอาเลยเลย
ประตูลูด
โอ้กู over
ไป เฮ้บจะจะ
โอ้โหโอ้โห โห
90บอ
194
คันนี้คันในฝันเนี่ยเพลงแบบเนี้ย เพลงนี้ได้ป่ะสวัสดีครับผมแจ็คแบ็คโฮ
บอกเลยครับ
เดี๋ยวมันติดเป้า
ฮัลโหล
46 46
ฟ้าจะติดอะไร
249ครับ
เจอเวอร์
เออ
181 181ครับพี่
เล่นล้อเล่น
จะจะจะ
ครบ
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นแคป
ไปขึ้นรถ
โอเคฉันมาแล้ว
เดี๋ยวผมยืนอยู่คนเดียว
ไม่เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดประตูแล้ว
คันนี้ขับให้หน่อย
อันนี้ใครขับอันนี้
คันขับ
ไม่เจ็บแล้วแบบนี้
เดี๋ยวขับคันนี้ให้
ทำไมเรามีวิเขาเรียกว่าอะไรวะ เทคนิคกลยุทธ์เหรอจังวะ
เอาใครปิดประตูวะ
ไหนลองหน่อยลองหน่อย
คนขับเปิดประตูก่อน
เปิดประตู
ทิศไหนคะทิศไหนเลยคะ
เปิดแล้วก็ปิด
แล้วไม่อยู่เลย
เจ็บไหมล่ะ
ลูน่าลูน่า
ไป
ปิดไมค์ในดีซีด้วย
ทีเดียว
ไม่แล้วใครไม่อยู่เนี่ย
แบบตายแบบไม่รู้
อยู่ผมอยู่
ไม่แล้วใครเอา
ลองวิ่งชนออกมา
และคูและคู
เจแลกครับเจแลก
เอาแล้วใครเต้นไม่ขึ้นน่ะ
พี่คอนนี่อุ้มพี่แลกอยู่ครับรอพี่แลก
เบอร์คู่
เฮ้ยแขนพี่ยูฟ้าโผล่นะ
แล้วขึ้นไม่ได้เหรอ
เอาแลกคูณทิ้งไว้ตรงนี้
ตีประตู
ได้ด้วยนะมันตอบว่าได้
มีเลย
ขึ้นมาเลยก็ได้ขึ้นมาเลยก็ได้
จะ
ผมขึ้นไม่ได้
ไปโดนยิงคนแรกเลย
เออต้องให้พี่แลกกดอีกอะ
ให้พี่แฟนอุ้ม
ตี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 
ต้องความเร็วก็ได้นะ
เอานี่เล็กมาแล้วดิ
ความเร็วเท่าไหร่
เต้นใช่ป่ะหรือกดคิวได้นะ
มีข้าวไหมอะใครมีข้าวไหมอะ3 4
ต้องกินไม่ต้อง
ล็อก
ล็อกกินล็อก
เขาเข้ามาก่อนมาเหม่อข้างในก็ได้
ตีล็อกความเร็วไว้900อ่ะ
เจพี่คอนอยู่นั่นแหละ
900 กิโลอ่ะ
40 50พอแล้ว
ไปปิดประตู
ปิดประตูเรียบร้อยไป
ไม่คือคนขับจะหักหลังไป
คนขับ
อย่า
ขับไปใกล้เขา
มา
ขับไปเถอะ
อะไรบ่เห็น
ตอนไม่ตกใช่ไหมเนี่ยพี่ ไม่รู้เหมือนกัน
ประเด็นคือเรายังไม่รู้เลยขับไปไหนไม่รู้แหละเออจริง
เราอยู่ข้างในเราไม่เห็นนะ
จริงจริง
ก่อนลงอย่าลืมพกอาวุธนะคะ
พี่แป๊ะตอนลงเนี่ยพูดเลยนะ Open the door
ไม่ เดี๋ยวต้องให้แป๊ะมายืนบนรถ
โอ้โหให้กูรับเองคนเดียวเหรอ
ไม่พอมันมาใกล้ๆใช่ป่ะแล้วก็แบบพี่แป๊ะก็บอกลุยแล้วก็ค่อยลง
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
เฮียโคตรเท่
ใครเปิดเพลง
นี่จอนี่จอนี่หันหลังไปด้านนึง
เจโน่
ปิดเพลงก่อน
ผมว่าลงไปนี่เซอร์ไพรส์
จอนี้จอนี้จอนี้
ยืนล้อมรถเต็มเลย
ไม่จอ
เซอร์ไพรส์พวกเรานะไม่ใช่เซอร์ไพรส์เขา
ให้ผมลงแล้วบอกนะ
อย่ายืนชิด
พี่แป๊ดออกมา
อย่ายืนอย่ายืนชิดเหล็กอย่ายืนชิดเหล็กอย่ายืนชิดเหล็กมือมันโผล่
ออกมาคนเดียวพี่แป๊ดออกมาคนเดียว
นักกูยังไงวะ
โอเคฉัน
ปล่อยเลยปล่อยไว้วันนี้แหละ
ควักอาวุธให้หมดเลยควักอาวุธให้หมด
ควักอาวุธด้วยนะเต้นแล้วอาวุธมันเก็บนะ
วิ่งกันออกไปตายตรงเนี้ย
เต้นแล้วอาวุธมันเก็บนะควักกันด้วย
พี่กัสอย่าลืมควักนะครับ
รถอ่ะ
พี่ควักไปอยู่แล้ว
มันไม่หายไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เจล่าอย่าลืมควักนะ
พี่
จะหมด
พี่ไหวอยู่
เจมอย่าพิงรถ
ง่วงไม่ไหวแล้ว
แมวโผล่แมวโผล่แมวโผล่
บอกเลยหน้าล้มไม่พัก
แม่ยิงกูแน่ๆกูบอกเลย
โดนไม้เพื่อนสองทีแล้ว
สู้ๆเหตุการณ์ข้างนอกเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เบาๆมาแล้วเบา
ทางนี้
ไปหลังเข้า
หลังหลัง
หลังเข้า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 
นี่เดี๋ยวเราเปิดประตูไปนั่ง
นิ่งไว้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 
โอ้ยโดนยิงแล้วเหรอ
อยู่หลังรถอยู่หลังรถอยู่ในรถ
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผ่านรถเลยผ่านรถเลย
ลุย
ไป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 
มาแล้วจ้า
ตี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 หลังตี
ตีช่วยพี่หน่อยกูยืมรถสภาก่อนแป๊บนึง
แรงตีแรงตี
พี่เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาเลยเลย
เอ้าเอ้าเดี๋ยวไอ้ที่ซ่อมรถเฉย
โอ้ยบูแต่กูด้วย
กูโดนขี้โอ้ยเอาไปด้วยเอากูไปด้วย
ไอ้เฮียลืมเปลี่ยนอะทู
ไปด้วยทองแดง
เฮ้ยกด
หนึ่งหนึ่ง
ช่วย
เดี๋ยวก่อน
ไม่อะไรวะเนี่ย
หนึ่ง
ไม่ปกติผมใส่เพนไอ้เฮียลืม
ไอ้ดิวปลุกปีศาจขึ้นมา
ใจเองก็พี่
เอาเพนมาใส่แทนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจุ๊บให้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 ไป
ตีไม่เข้า
ตีป้นตีป้นเลย
ดีบนเลย
เฮ้ยน่ามีตัวยืนอยู่อ่ะ
พี่น้องเอ้ยผมขอ
เขาจกเราไปเยอะนะเขาจกเราไปเยอะเขาจกเราไป
ตรงนี้สามคนสามคนได้ตรงนี้สามคนได้
ชุบแล้วชุบแล้วชุบเขาแล้ว
โอเคโอเค
อุ้ยทำไมเพื่อนเราลงไวจัง
จกเลยจกเลยจกเลย
กูเลยจกเลยจกกูไม่น่ากินข้าวเลยเหงาเลย
นู่นคนนู้นสองคนนู้นเลย
เต้าคนนี้มาแล้วทำไงบ้าง
ของเราจกแล้วครับไม่ต้องจกแล้ว
โกหก
ใช่ครับเอาไปแล้วเอา
เอาไปแล้วครับ
คนนี้ไม่มี
ที่จะให้หนู
ไปด้วยที่
ใช่ครับเราได้มาตอนนี้6 dog tag แล้วครับผม
เอาดี
สูสีสูสีครับสูสี
ฉีดยา
ไม่อย่างนี้ผมว่าครึ่งต่อครึ่งนะครับผมว่า
เขาได้ไปไม่ค่อยเยอะหรอครับ
ไม่ได้จาก
ได้ไปประมาณเท่าไหร่นะ70มั้ง
ผมได้ยินเขาพูด60ครับ60
60 60ครับ เราได้มาประมาณ6
ได้มาประมาณ6
สนุก
ไหม
แล้วอาการเป็นไงบ้างคะความรู้สึกระหว่างตีกับโอเวอร์เป็นไงบ้างคะเบื้องต้น
หัวบวมนิดนึงครับ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ยืนเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะนอน
เราต่อยเขาก่อนเราต่อยเขา
เราต่อใช่ไหมเราต่อ
แล้วมีอีกเรื่องนึงครับยางล้อ
ต่อเยอะไปหน่อยนะต่อเยอะไปหน่อยนะ
เสียหายเยอะบ้างไหม
โอ้ยางล้อหายทุกคันเลยครับ ตอนนี้ก็เลยไม่ขับรถแล้วครับ เดี๋ยวก็หาพี่อ้วนง่ายกว่าให้พี่อ้วนมากระทืบ
ฉีดยาไหม
ใช่ครับฉีดครับฉีด
เดี๋ยวพูดอย่างนั้นดีกว่าครับเอาเดี๋ยวให้คุณหมอเชิญฉีดยาก่อนดีกว่าพี่
ครับไปฉีดยาเลยครับสู้ๆครับ
ตามสบายครับ
ครับผม
จะพยายามมาให้ไวแล้ว
ไหนฮะ
ใช่ครับจะพยายามมาให้ไวครับ
รบกวน
รอบหน้าลงไหมครับแป๊ดรอบหน้าลงไหมครับมีแววจะ
ลงเลยครับนะ กี่รอบผมก็ลงมาในโรงพยาบาลได้ครับ